อุ้ย อืมพุ่นล่ะบ่ได้บ่ได้พี่น้อง มาย่อออก พุ่นล่ะ สีมาบ่พุ่นล่ะ เพราะว่าพอตาเพิ่นว่าถาเอาอันไม่ดู ทำนี่ก็พอดีโอ้ยพุ่นล่ะบึมๆมาแล้วพี่น้อง บุ้ยคือสิบ่รอด เขาควายกำลังสิเอากาลงอยู่ ไป go home go home go home กะ home กะ home พุ่นนะพี่น้องหมายถึงว่าหมายถึงยังวะบอกว่าหลุเลียง กลับบ้าน ส่วนพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าสูงก็ตาไส้อยู่ ไปหาตาไส้จังน้อยก็ได้ย้อหาตาไส้จังน้อยเอิ้นเว้นจักอาทิตย์ก่อนถอพ่อใหญ่ฝนเลย หาข้าวเจ้า พอดี มาเอาเคี้ยกล้วยน้ำ แม่ป่าเพิ่นโอ้เขาข่อยคือห่างแต่ว่า พี่น้องเดี๋ยวเอาตาย ฝนก็มาถ่วมหัดอีก ขัดออกไปจังไดน้อน้ำนี่ เป้งไปหาตาไส้สิ บ่ได้ดอก คิดว่า ผู้หลังเจ้าของเพิ่นเฮ้ย ปูกัดแต่ว่าแต่ว่าสูงก็ตาไส้อยู่ เป้งหาตาไส้จังน้อยก็ได้ย้อหาตาไส้จังน้อยมันสิยืดน้ำหนาบ่หมู่เจ้าว่า จะลงไปเด้อโอ้บ่หนูพี่น้อง มาบังผู้นี้ นั่นป้าป้าเมียบ้านมันแล้วผู้ละผู้ผู้ผู้บ้านมันสิเมียปลูกดู ตาเพิ่นมาถากเอาเปลือกดูไปต้มตอกมีแต่น้ำบากภาค อุ้ย สิได้ปอตาลงอากาศดิบัดนี้ ลงมา ของเพิ่นสูง ทำนี่ก็พอดีโอ้ยพุ่นละบึมๆมาแล้วพี่น้อง บุ้ยคือสิบ่รอด เขาควายกำลังสิกลับบ้าน อากาศพามาเบิ่งบรรยากาศฟ้าฟ้าครึมๆอันนี้ น้าอีกนั่น มื้อเช้าไปเก็บหอยหน้าบ้านบ่ทันได้ดำ มื้อนี้เอาเบิ่งหมายถึงว่าหมายถึงหยังวะบอกว่าหลุเลียง กลับบ้าน ส่วนพี่น้อง มีแต่น้ำบากภาค อุ้ย สิได้ปอตาลงอากาศดิบัดนี้ ลงมา ของเพิ่นสูงมาทันได้ลูก ปะอีกสามกิโลเขาจะสิฮอดบ้านไปใส่รองเท้าเมียบ้านกลับ go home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  ไป go home ไหมมันสิยืดน้ำหนาบ่หมู่เจ้าว่า จะลงไปเด้อโอ้บ่หนูพี่น้อง มาบังผู้นี้ นั่นป้าป้าเมียบ้านมันแล้วพุ่นละผู้ผู้ผู้บ้านมันสิเมีย แต่ว่าทั้งเพิ่นก็ค่อยกว่าอยู่ สิเป้งหนาสิเป้งออกได้อยู่ บ่ทันได้ถ่วมยอดปานใด แต่ว่าให้นี่มาฮวงมาห่างแท้ มันกล้าไว้ถ้าสามว้ายฟ้า พุ่นล่ะพี่น้องฟ้า มุ้ยมาเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเดียด เนี่ย เบี้ยหญ้าเขากำลังขึ้น แต่ว่าขันว่าท่านได้ถ่วมยอดก็ว่าเป็นหยังถ้ามื้อนี้ก็มาเบิ่งก่อนมื้ออื่น ถ้าถ่วมยอดอะคือแล้วเรื่องไผแน่ของเจ้าของว่าท่านได้สูงนี่ โอ้ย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 มาอีกแล้วก็วัดแอดแลดนั่นแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะมาอีกแล้วก็วัดแอดแลดแล้วพุ่นน่ะอุ้ย อืมพุ่นน่ะบ่ได้บ่ได้พี่น้อง มาย่อออก ก็ได้ แต่ใส่เราเป็นตัว เบิ่งดูพี่น้องนี่เขาเจ้าหน้าเขาเจ้าข่อยซี่หาห้องข่อยก็ได้อยู่ได้ละตันสองตันก็ได้ <laughs> นี่ติ เอิ้นเว้นจักอาทิตย์ก่อนถอพ่อใหญ่ฝนเลย เอากาลงอยู่ โกโฮมโกโฮม โกโฮมกะโฮม กะโฮมพนะพี่น้องมาทันได้ลูก ปะยี่อีกสามกิโลเขาจะสิฮอดบ้านไปใส่รองเท้าเมียบ้านกลับ โกโฮม โกโฮมโกโฮมโกโฮมไปโกโฮมมาเขาเจ้า พอดี มาเอาเคี้ยข่วยน้ำ แม่ป่าเพิ่นโอ้เขาข่อยคือห่างเถอะวะ พี่น้องเดี๋ยวเอาตา เดี๋ยวพอบอกพอตามาเบิ่งมื้อนี้ล่ะ เอายามาหยอดเนาะ ไป่ะพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะพี่น้องครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วฝนพี่น้องมาอีกแล้วฮอดเวลาเพิ่นก็มาตามนัดตามนัด
โอ้ย
เบิ่งเขาควายแน่เพิ่นน่ะ ฝนสิมาแล้ว สวัสดีจ้า เอาเขาลง ไทยสามกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ติ คือสิได้สามหลายอยู่ดอกพี่น้อง สวัสดีค่ะขัดบ่ได้ ฝนสิมาแล้ว สวัสดีจ้า เอาเขาลง ไทยสามกันเด้อพี่น้องเด้อ มันสิยืดน้ำหนาบ่มูเจ้าว่า จะลงไปเด้อโอ้บ่นุพี่น้อง มาบังผู้นี้ นั่นป้าป้าเมียบ้านมันแล้วพุ่นละผู้ผู้ผู้บ้านมันสิเมียเขามาถางมื้อนั้น ว่าสิมาตัดคือสิบ่มื้อใดเด็ดเด็ดจังสิได้มาตัด เมียงมาห่างบ่ฮงมาเฮียงเถอะเนาะบัดนี้ แต่อะไร แต่ใส่เราเป็นตัว เบิ่งดูพี่น้องนี่เขาเจ้าหน้าเขาเจ้าข่อยซี่หาห้องข่อยก็ได้อยู่ได้ละตันสองตันก็ได้ <laughs> แต่ว่าของเพิ่นก็หลาย เพิ่งอวยตัวแล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังไดน้ำท่วมเขาข่อยข่อยก็สิไหวเด้อเห็นบ่จ้า ทำนี่ก็พอดีโอ้ยพุ่นละบึมๆมาแล้วพี่น้อง บุ้ยคือสิบ่รอด เขาข่อยกำลังสิหนีติ ฝนก็มาถ่วมหัดอีก ขัดออกไปจังไดน้อน้ำนี่ เป้งไปหาตาไส้ติ เอ้ย แต่ว่าทั้งเพิ่นก็ค่อยกว่าอยู่ สิเป้งหนาจะเป้งออกได้อยู่ แต่ท่านได้ถ่วมยอดปานใด แต่ว่าให้นี่มาฮวงมาห่างแท้อุ้ย อืมพุ่นล่ะบ่ได้บ่ได้พี่น้อง มาย่อออก มันกล้าไว้ถ้าสามว้ายฟ้า พุ่นล่ะพี่น้องฟ้า มุ้ยมาเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอิ้นเว้นจักอาทิตย์ก่อนถอพ่อใหญ่ฝนเลย ไปสิได้บอกตาเอามามาหยอดกันเด้อ พี่น้องโอ้ยบอกตามาเปลงน้ำบอกจักหน่อยกัน โอ้ยบ่ได้ดอกปูกัดพี่น้อง โอ้ตาไส้เพิ่นก็เป็นตะขังน้ำแล้วเนาะเบิ่งแหน่ พี่น้องของเพิ่นยาวหรอ ของเพิ่นยาวหรอโอ้พอดีเลยของข้าเจ้ายาวหรอ ของเจ้าของก็บ่สิพี่น้อง อุ้ยปูกัดของข้าเจ้า ดูดู ปูกัดปูกัด ของข่อยสิบ่เป็นเดือนเป็นเดือนนี่สิเป็น ปลูกดู ตาเพิ่นมาถากเอาเปลือกดูไปต้มตอกกาโฮมเขาว่า กาโฮมเขาว่าโกโฮมโกโฮมกาโฮมพนาสิไปเอากาวานกันเพราะว่าแต่สามบวกสามแกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ แต่ว่าทั้งเพิ่นก็ค่อยกว่าอยู่ สิเป้งหนาจะเป้งออกได้อยู่ แต่ท่านได้ถ่วมยอดปานใด แต่ว่าให้นี่มาฮวงมาห่างแท้มาทันได้ลูก ปะยี่อีกสามกิโลเขาจะสิฮอดบ้านไปใส่รองเท้าเมียบ้านกลับ go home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  ไป go home มาเดียด เนี่ย เบี้ยหญ้าเขากำลังขึ้น แต่ว่าขันว่าท่านได้ถ่วมยอดก็ว่าเป็นหยังถ้ามื้อนี้ก็มาเบิ่งก่อนมื้ออื่น ถ้าถ่วมยอดอะคือแล้วเลยว่าทันได้ลูก ปะยี่อีกสามกิโลเขาจะสิฮอดบ้านไปใส่รองเท้าเมียบ้านกลับ go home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  ไป go home มาอุ้ย อืมพุ่นล่ะบ่ได้บ่ได้พี่น้อง มาย่อออก นี่ติ มันสิยืดน้ำหนาบ่หมู่เจ้าว่า จะลงไปเด้อโอ้บ่รู้พี่น้อง บ่บังผู้นี้ นั่นป้าป้าเมียบ้านมันแล้วพุ่นล่ะผู้ผู้ผู้บ้านมันสิเมียถึงว่าหมายถึงหยังวะบอกว่ารู้เรื่อง กลับบ้าน ฉันพี่น้องถึงว่าหมายถึงหยังวะบอกว่ารู้เรื่อง กลับบ้าน ฉันพี่น้องเขามาถางมื้อนั้น ว่าสิมาตัดคือสิบ่มื้อใดแดดๆจังสิได้มาตัด เฮียงมาห่างบ่ฮงมาเฮียงแท้เนาะบัดนี้ แต่ว่าทันได้เร็ว ปะอีกสามกิโลเขาจะสิฮอดบ้าน ไปใส่รองเท้ามีบ้านกลับ go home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  ไป go home มาที่แต่น้ำบากภาค
นาง
อุ้ยสิได้ปอตาลงอากาศดิบัดนี้ ลงมา ของเพิ่นสูงแต่ว่าแต่ว่าสูงก็ตาไส้อยู่ เป้งหาตาไส้จังน้อยก็ได้ย่อหาตาไส้จังน้อย อันอวยกันพี่น้อง หันซ้ำขึ้นมาอีกบอกตามาเป่งโอ้ยคือสิบ่หลอดหรอกพี่น้องวุมบับวุมบับมาหรอก เพิ่นมาดีมาซ้ำกระดอกกัน อันอวยกันพี่น้อง หันซ้ำขึ้นมาอีกบอกตามาเป่งโอ้ยคือสิบ่หลอดหรอกพี่น้องวุมบับวุมบับมาหรอก เพิ่นมาดีมาซ้ำกระดอกกันคู่กับว่าท่าน